สามสองหนึ่งไป
สวัสดีนะคะ
โอ้
คลิปนี้พี่ดุษณีก็จะกลับแล้วค่ะ
โอ้
จะถ่ายรอบบรรยากาศก่อนกลับนะคะบรรยากาศในงาน
ดากลูกติงไป พี่บุญทอง เบิ่งเด้อเย็นเสีย
อากาศในงาน
ท่าน
คนเยอะมากค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
ข้อมูลฐานที่สองรับไปนะครับด้วยความเคารพ
บรรยากาศในงานคนเยอะค่ะ ขากลับ ขี้ตมขี้เลนก็เยอะ
นัมเบอร์หนึ่งศูนย์
โอเค
เบิกฟ้านครแจ
ครับผมขอบคุณครับ
ร้านสอรุ่งเรืองอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์กัดตึงนะครับนี่มองนี่
กำลังเดินกลับนะคะ เพราะว่า
ได้น้ำเขาว่าละกันตุน
ได้เวลาบ้านเราอยู่ไกลนะคะตรงไหน
เงี้ยเงี้ยว่านั่นคือว่า
ที่ตม
นะครับครับอันว่ากับเมนมันพี่น้องกำลังแห้งอยู่ท่านอาจารย์พระผมก็จะบอกนะผมจะบอกว่าการตึง
บรรยากาศรอบๆค่ะ เป็น งานบั้งไฟพนมไพรยิ่งใหญ่มาก
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สองนะครับ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะก่อนกลับบ้าน
เป็นบั้งไฟแสนของคุณสุรศักดิ์สวัสดีร้านสอรุ่งเรืองอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์มอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์
สนีสปาชาแนลค่ะ ต้องถอดเกิบเดิน ดู
สาม
ต้องถอดเกิบค่ะ ดูขี้ตมขี้เลนนะคะ บั้งไฟก็เหลืออีกสี่ห้าร้อยบั้งนั่นแหละ เราก็ ไม่คอยหรอกค่ะ โอ้ยยังอีกหลายตาไฟก็เข้าไป อันนี้สิกลับแล้วล่ะ
ด้วยความเคารพนะครับเอาข้อมูลฐานที่หนึ่งไป
ดู บั้งไฟ
เจ้านาย เออนัมเบอร์สามศูนย์ คุณปราณี กุมภาผี
ฮะ
บัตร ลอกประลัด
อีหยังก่อ
มาในบัตรบัตรได้อยู่ว่ามันก็เป็นอยู่
บรรยากาศขาออกนะคะ
เออเพื่อน เพื่อนคุณจะรีบนะอ่ะอ่ะตัวนี้โตกันเลยครับ
ดูให้ดูทางเดิน ลำบากขนาดไหนความชอบเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ดู สองข้างทางก็จะมีอาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ไม่ไม่ต้องกลัวหิว พกเงินมาด้วยเหรอ แหมมาแค่นี้ก็พกเงินมาด้วย มาแค่นี้ก็พกเงินมาด้วย เราก็ไม่ค่อยจะแพนกล้องไปหาคนหรอก บั้งไฟเขาก็จะมีมาเรื่อยๆจุดเรื่อยๆตลอดทั้งวันแหละบอก เกือบสองพันบั้งนะวันนี้จะจุดหมดหรือเปล่า ซึ่งได้จุดไล่ๆไล่ๆกันไปเรื่อยๆ มาดูถนนทางเดิน ขาออก สองข้างทางนี้คน เดินหลบหลีกกัน เราก็คงจะไม่นั่นแล้วเราจะเน้นทางเดินให้เพื่อนๆเราได้ดูเนาะ พร้อมกันนั้นก็เสียงจุดบั้งไฟไปเรื่อยๆ ทางเดิน ร้านค้าร้านรวงขาย สดสดด้นๆเลยพี่ดุษณีจะไม่ตัดหรอกนะคะ ถ่ายมาแบบนี้ก็จะลงแบบนี้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆเราได้ดูว่าที่นี่เขามีอะไรกินบ้าง ก็มีอะไรกินบ้าง ไม่อดหรอกค่ะ พกตังมาอย่างเดียว กว่าจะถึงเดินอีกเป็น ครึ่งครึ่งโลพี่น้องเอ้ยไปรอรถ ไปรอรถมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าเขาเอารถใหญ่จอดไว้ที่วัดอย่างที่ที่เซิงเมื่อวานนี้ อืม มีข้าวต้มขนมขาย มีตั๊กแตนทอด ขนมข้าวต้มมีเสื้อผ้าประจำถิ่นของฝากของต้อน มีของฝากของต้อน
ค่ะ ทาน้ำมันโยคะเวลาทาน้ำมันโยคะมันจะรู้สึกร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันโยคะเป็นส่วนผสมของน้ำมันกระเทียมน้ำมันกระเทียมได้ค่ะ เวลาทาเราต้อง เทที่ปวดแล้วค่อยนวดตามนะคะ น้ำมันกระเทียมจะซึมเข้าสู่ผิวหนังตามรูขุมขนจะไปคลายเส้นขยายกล้ามเนื้อขจัดคราบขี้โคลนที่อยู่ตามข้อ
มีของฝากของต้อนสองข้างทาง
ต่างๆหายไป
ไม่ต้องกลัวอด
หายแล้วหายเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ปวดเมื่อยตรงไหน แวะเข้ามา อย่าไปนั่งดู ยืนดู นั่งดูยืนดู โรคมันไม่หายนะคะ เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์ ร่างกายที่แข็งแรง เชิญมาทาน้ำมันโยคะค่ะแต่ไม่ใช่ทาตรงนี้แล้วจะหายเลยนะคะ
งานนี้ไม่ขาดแคลนค่ะ
คือทาน้ำมันโยคะนี่เราต้องทาต่อเนื่องถ้าทาต่อเนื่องอาการปวดเมื่อยต่างๆก็จะหายไปถ้าทาครั้งสองครั้งนี่มันจะแค่ทุเลานะคะน้ำมันโยคะอย่างที่บอกกันว่าเป็นน้ำมันที่สกัดจากสมุนไพรนานาชนิด
งานนี้ไม่ขาดแคลนค่ะเพื่อนๆที่ฐานบั้งไฟจุดพนมไพรนะคะ ไม่ขาดแคลนนะคะ ไม่ขาดแคลน
จากประเทศอินเดียสรรพคุณใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียว อาการปวดเมื่อยต่างๆ อย่างเช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดตามข้อ ปวดหัวเข่า ปวดตามเส้น ปวดกระดูก มือบวม เท้าบวม มือชา เท้าชา อัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงง ปวดต้นคอ ไซนัสภูมิแพ้เส้นเลือดขอด
ยา
ทาแล้วหายค่ะ
ทาสมุนไพรก็มี
มีอาการเหล่า
ในระหว่างที่เราเดินกลับบ้านยังไม่หมดหรอกค่ะมีอาหารการกินของอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยค่ะดีค่ะขายดีบ่ค่ะ ขาออกขาออกขายดีแน่นอนตอนนี้ยังยังบ่หิว มีเพื่อนๆพี่น้องร่วมโลกเราบางคนเขาก็อยากเข้ากล้องกับเราเนาะ พอเราถือกล้องผ่านมาเขาก็จะโบกมือบายบายให้ ดูหนทางเดินค่ะเพื่อนๆไหนเนาะยายทองเดินไปถึงไหนแล้วเนาะ อืม ถึงไหนแล้วเนาะ จุดก็จะลงตรงที่ร้านหอยทอดกันแล้วกันนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ ร้านหอยทอดนะคะ เชิญได้นะคะใครหิวก็แวะนะคะในระหว่างโอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะขาออก